ขอเชิญลูกหลานศรัทธาพญานาค ร่วมสร้างองค์สัตตนาคราชพญามุจลินท์ ความยาว เก้าร้อยเก้า เมตร ภายในลำตัวใช้เป็นห้องปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน มีจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ห้อง ณ วัดป่าพุทธชินวงศาราม ม่อนพญานาคราช ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา รับเป็นเจ้าภาพดังนี้ ห้องปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ห้อง ห้องละ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครีบสันหลังจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครีบ ครีบละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เกล็ดพญานาคจำนวน แปดหมื่นสี่พัน เกล็ด เกล็ดละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา ธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี ศูนย์ สาม เจ็ด ขีด สอง ห้า แปด เจ็ด เจ็ด สี่ ขีด หก ชื่อบัญชี มูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ เพื่อสร้างองค์สัตนาคราชพญามุจลินท์ ติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า เก้า เก้า สาม หก ห้า ศูนย์ เก้า หก เจ็ด แปด ห้า ศูนย์ ห้า เก้า สอง ไลน์ ไอ ดี แอทไทย สี่ห้าหก